ฮันแน่
อ้าว สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องแสนดี Fishing ครับ
แสนดี Fishing ครับวันนี้แล้วนี่ทำอะไรครับเนี่ย
กำลังจัดอุปกรณ์ไปออกรอบจะไปตกปลากระพงครับผม
โอ้โห
นี่จะเอาชุดนี้ไปตกกระพงชุด ยู แอล
อืม
ไปเล่นสายหวานเจี๊ยบ
อือหือ นี่ทานโทษนะฮะ นี่ห้องคุณหรือว่าอะไรครับเนี่ย ขายอุปกรณ์ตกปลาด้วยครับ
เก็บสะสมมาดูครับมาดูมาดู อ่าอันนี้อันนี้กาวต้าคอนเควสห้าหนึ่งแล้วก็
โอ้โห
ห้าหนึ่ง เอส สะสมครับ อันนี้ผมใช้ jigging เป็นเบอร์พันหนึ่งครับใช้
อันนี้มันมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างที่ขนาดครับ
อ๋อ
ใหญ่จะถูกเล็กจะแพง
อ่า โอ้โห นี่อันนี้ไม่เหมือนราคาพีสาวสาวๆเลยนะ พีอง พี อาร์
อ๋อถ้า พี อาร์ นี่ก็ร้อยดื่มก็โอเคอยู่นะนอนๆ
ต่อต่อ
กิมปจิกิมปจิ อ่า อันนี้กิมปจิ
อ่ากิมบาจิ
อันนี้ สตีทที่คลิปที่แล้วแล้วก็
อ่า
อ่าซิเลียนอ่า
อืม
อันนี้ก็เป็นจะเป็น jig ลอก jig ครับอันนี้ก็หน้าดินครับ
อ่า
อันนี้ก็รอบยักษ์ลอกยักษ์
โห
ลอกสปินยักษ์
โอ้โห
ไว้ตกปลาบึกกับตกหน้าดินทะเล
อืม ตายแล้ว
เซ็กซี่ครบเซตนี่จาโนสั่งมาให้จากเจแปนเลยเนี่ย
อ๋อ เอ้ยแต่ตอนสั่งมันหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นะรู้สึก
โมมา
อ๋อโมมา
โมมา
อ๋อ
แล้วก็ตัวแพงอีกคาดิฟ เอส ดี ซี
อันไหนนะที่มาพร้อมกล่องอันไหนนะ
อันนี้ครับ
โอ้โห นี่ อันนี้
นี่คาดิฟ เอส ดีซี
บิดมาครับ บิดมากับมือครับอันนี้
ใช่ครับ ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นชุดตกปลาบึก
อือหือ อือหือ
อ่า อันนี้ลอกยักษ์ครับ ทอกลิงเมทูล่า
อันนี้นี่หน้าตาเหมือนแบบตกหมอทะเลกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ ที่เขาแบบตกหมอทะเล
ใช่ครับเป็นลอกลอกลากทอกลิง
อ่า
ตกปลาใหญ่ ชะโดคอแหลมชะโดคอแหลม
นี่สตาฟเองเลยนะ
สตาร์ฟเองกับมือ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เหยื่อเหยื่อตัวที่มันกัดเลย
โอ้โห ขาดเหรอ
ไม่ไม่ขาดตัดออกมาแล้วเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่ากินแล้ว
อ๋อ ไอเต่า เต่าตัวนี้นี่เอามาจากญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นเหมือนกัน
โห หายากหายากหายาก
จาโนเหมือนกันของจาโนเหมือนกัน
<laughs>
จาโนมาคาเมล่ากับ้จาก็เป็นคันเบ็ดคันเบ็ดทั้งหมด
โอ เออ อันนี้คันเบ็ด
อันนี้ชุดนี้จะเป็นชุดตดเหยื่อปลอม
อันนี้กี่ปีแล้วครับ
ปีไหนว่าจำไม่ได้แล้ว
<laughs> โอ้อันนี้นี่ โอ้โห นี่ก็คือตู้ ตู้ลอกหมดเลย
ตู้ลอกอันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ซ่อมลอกไงอุปกรณ์ซ่อมลอก
นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้ผม ผมเห็นอยู่อันหนึ่ง มันสะเทือนใจมากเลยอะเนี่ย โบกเล่
ใช่ครับโวกเล่
<laughs> ใคร ใครที่ยังไม่ดูครับว่า อันนี้ไปโดนอะไรมาครับ กลับไปดูที่คลิปที่แล้ว เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างบนให้นะ
ยังตกใจเห็นที่ไรสะดุ้งทุกที
<laughs> โอ้โห นี่แต่เดี๋ยว อะไรเนี่ย ตรงเนี้ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
วันพีครับ
เฮ้ย เมื่อก่อนมันไม่มีนะ
ไม่มีจาโนไง
ตายแล้ว
จาโนพาไปผมไปเดินโกดังญี่ปุ่นมาไง
อือหือ
จากตัวเดียวตัวแรกตัวแรกตัวนี้
เออ
ตัวนี้กับอันนี้อันเดียวเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห <laughs> มามารีวิวแทนผมเลยไหมรอบหน้า นะของเล่นนะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าพาไปเยี่ยมห้องจาโน
ได้ได้ดีได้
ไม่มีเหมือนกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าคลิปนี้ ผมอยู่กับหัวว่าลุ่มเกลือนะครับ อ่าวันนี้เรามาตกกระพงครับ อยู่ที่บ่อหนุ่มบางปะกง
อืม
บ่อในตำนานครับ
บรรยากาศกำลังดีเลย
ใช่บรรยากาศดี อากาศเย็นๆ
อืม
วันนี้จะได้เอากระพงกลับบ้านไปกินนะครับ อ่า ชุดที่เราใช้ก็จะเป็นชุด ยู แอล มาลองชุด ยู แอล คันเล็ก
เดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้กันจะได้สักกี่ตัว
ๆเหมารถเทรลเลอร์รถเครนมายกกลับบ้านครับ ผมก็หนักใจเหมือนกันนะ เพราะพื้นที่มันอาจจะเอารถเข้าไม่ได้ ก็
ฝากติดตามครับ
ฝากติดตามด้วยครับ อ่า วันนี้นะครับ ชุดที่ใช้ครับ อ่า ชุด ยู แอล ครับ คาดีฟครับ แล้วก็นี่เป็นงานจีนด้ามงานไทยครับ สตีทไต้หวันครับ แล้วก็คากอต้าคอนเควสห้าหนึ่งไปไงครับคุณว่า นี่อันนี้เหยื่ออะไรครับซีแมน
ตีมาสามสามสามนิ้ว
สามหุน
สามนิ้ว
อืม
ดูครับ action
action ปลายางซีแมนแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก มันก็แดกก็ช้าๆก็ปลายางไป ถ้ามันจะกินมันก็กินครับ มันจะกัดตึ๊บ นี่เอา ยู แอล มาตก อืออืม อืมหางดูเลยหางงอเลย
นี่เนี่ย
อืมอันนี้ได้แล้ว อืม
ไม่ดูไม่แก่
ไม่ดูเหรอ ไม่ดูไม่แดดนะครับน้อง อืม อืมไม่ดูไม่แดดเลยครับอืม อืม พอแล้วครับปลานิลปะวะ
มันดิน
ปลานิลครับ
มือมันยังไม่หักไม่เหรอ
หักพี่
ไอ้เหี้ย ไปไปตึกตึกตึกเลย นี่ไงใจเย็นนะใจเย็นเย็นใจเย็นเฮ้ยดูดำดำเดี๋ยวไหวปะเนี่ย ได้ปะ อ๋อ นอนแล้วน่าจะเปิดกล้อง
ต้องเปิดดิวะ
เปิดลากไปหาดิลากไปหา
ไอ้เหี้ยกูไม่มีที่ตักกูจะเอามันขึ้นได้หรอ
มีเปอร์
ใช่เหรอ
อ่ามากูถือให้ก็ได้คันน่ะกล้อง โอ้ยโอ้ยหวาน อันนี้คันอะไรครับเนี่ย
UL ครับ
โอ้โห UL มาปลดกระพงครับขึ้นมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับนี่ อือหือ อือหือดู อืม เห็นเห็นหมดเห็นหมด นี่ครับดูครับ แล้วดูคันเนี่ยครับอือหือ เทสหน่อยหวานหวานนี่สายหวานของจริง
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ โอ้โหไงหวานเจี๊ยบของจริงครับนี่หวานเจี๊ยบมาเลย ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมฮะนี่ โอ้ย อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่ะ ได้บาทใช้มือได้ไหม
อ๋อ
มาแล้ว
ของเรา
โอ้โห นี่นี่โอ้ยจับดีๆจับดีๆใจเย็น นี่โอ้ ธรรมดาที่ไหนครับเนี่ย
ธรรมดาที่ไหนครับอ่า
นี่ มองไม่เห็นขอหน่อยโอ้โห
ครับรอบรอบ
สายสวยหวานเจี๊ยบ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย เอออ่าหนึ่งสองอ่ะ อ่า
ไอ้สัตว์หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานจริงๆอี
โอ้ยสัตว์ ยังเล็กนะเนี่ย
อีหวานเจี๊ยบอี
ก่อนก็ได้ สองโลครึ่งอันนี้ เนี่ยเข้าไปสองตัวเป็นสี่ตัว
อ่าวันนี้ครับก็เอาปลากลับกันทั้งหมดแปดตัวนะครับนี่ครับ
แปดตัว
ว่าร่มเกลือสี่แล้วก็ผมสี่นะครับ โอเคครับ
นี่บานเลย
กลับบานเลย
ไป วันนี้เรียบร้อย
นะครับ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจอ่า บ่อหนุ่ม Fishing นะครับ โอเคครับ
ใครอยากมาลองมาได้เลย
ใช่ครับ อ่าค่าคันโปรห้าร้อยบาทนะครับอ่าไม่ตกไม่ไม่ตกออกเท่าไหร่นะ
สี่สองโล ตกไม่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 ถ้าซื้อออกคันละสองร้อย
อ่าถ้าถ้าไม่ถ้าซื้อออกคันละสองร้อยครับถ้าโปรก็ห้าร้อยบาทนะครับ
ออกสองโล
ครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอ่ะ นี่ครับหนองปลากระพงที่ไปตกมา ไม่รู้ว่าจะแดกได้เปล่า ตกได้ก็ต้องทำแดกได้ด้วย ต้องทำปลาได้ด้วย ตกทั้งวันยังไม่เหนื่อยเท่ามานั่งทำปลาเลย ก็จะถอดเก็ตออกเอาคลีนออกไป จะแดกดีไหมเนี่ยวันนี้ อ่าน่าจะได้สองเมนูนะครับ เอาอีกตัวมาทำ มีทอดน้ำปลา อ่าเสร็จไปแล้วครับหนึ่งเมนู ปลากระพงทอดน้ำปลายังไงแดกได้เปล่า <coughs> น้ำน้ำไม่ได้ทำเองนะไอ้น้ำยำต้องซื้อต้องซื้อเข้ามาทำเองไม่เป็น อ่าตอนนี้เสร็จแล้วทั้งสองเมนูครับ เดี๋ยวจะมาลองเสี่ยงตายกันดูครับ โอ้โห เหนื่อยก็ตบปลานี่ก็ทำอาหารนะครับทำปลาเนี่ย รับสมัครแม่บ้านครับ รับสมัครแม่บ้าน แม่บ้านมาช่วยทำกับข้าวหน่อย ปลาตบได้ ทำไม่ได้ ทำปลาไม่ได้ <laughs> ไม่ไหว เหนื่อยชิบหาย เฮ้ย ไอแสนเหนื่อยเหนื่อย ลองอันนี้ก่อน เนื้อปลากระพงครับ ราดด้วยผัดผงกะหรี่ กินยังลำบากเลย ปลากระพง รอตายรอตายกินได้กินได้ อร่อยด้วยกระพงทอดน้ำปลา อันนี้น่าจะน่าจะได้อยู่ เพราะว่าน้ำยำไม่ได้ทำเอง ปลาสดๆตกคามือหวานเจี๊ยบเขาบอกว่ากินปลาจะฉลาดไม่เห็นฉลาดเลยโง่เหมือนเดิมพูดได้แบบ <coughs> ต้องหาแม่บ้านมาช่วยทำปลาทำไม่ทำปลาทำได้ทำกับข้าวทำไม่ได้ ไม่รู้จะตายเองว่าอ่ะครับยังไงเดี๋ยวผมก็ขอปิดคลิปนี้ด้วยครับ ด้วยสองเมนูปลากระพง อย่าลืมฝากรับชมและติดตามช่อง แสนดี Fishing ด้วยครับ จะพยายามทำคลิปใหม่ๆ คลิปที่มันมีคอนเทนต์มีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะมีไปทะเลแล้วก็ไปเขื่อน แต่ตอนนี้รอรออย่างเดียวครับ รอพายุหมดแม่งตกทุกวันตกไม่ให้หายใจเลยบายครับ สวัสดีครับ